แน่นอน ด้านล่างนี้คือฮุกภาษาไทยสำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณ โดยมีความเข้มข้นน่าติดตามและกระตุ้นความอยากรู้พร้อม Call to Action ที่แทรกอย่างกลมกลืนในจุดเริ่มต้นของความระทึกใจในเรื่อง แผ่นป้ายบอกฉากฮุกใช้พูดเปิดคลิปใส่ก่อน intro เศร้า คุณเคยให้อภัยศัตรูแล้วโดนหักหลังไหม ชายคนนี้เคยไว้ชีวิตลูกศิษย์คนหนึ่ง แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับมา คือลูกเมียทั้งครอบครัวถูกฆ่าเผาทั้งเป็นในยามค่ำคืน เจ็ดปีผ่านไป เขากลับมาพร้อมกับคำว่า อย่าทิ้งศัตรูไว้แค่ครึ่งทาง หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมแล้วใครคือผู้อยู่เบื้องหลังจริงๆ ลูกศิษย์ทรยศหรือคนที่ไว้ใจที่สุดในหมู่บ้าน เรื่องราวที่เต็มไปด้วยการล้างแค้นความจริงที่ถูกฝัง และศัตรูที่ยังไม่แพ้จนกว่าจะหายใจเฮือกสุดท้าย เปลวไฟถ้าคุณอยากรู้ว่า เขาจะจบเกมนี้อย่างไรหรือจะถูกจบเสียเอง ฟังต่อจนจบแล้วคุณจะไม่ลืมเรื่องนี้ไปตลอดชีวิต โทรคงไว้สำหรับการเชียร์ถ้าคุณชอบเรื่องแนวนี้ กด subscribe ช่องไว้เลย และคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า คุณเคยให้อภัยใครแล้วเสียใจที่สุดในชีวิตไหม ต้องการฮุกแบบพากย์เสียงหรือแบบสั้นพิเศษสำหรับ TikTok Shorts ด้วยไหมครับ อย่าทิ้งศัตรูไว้แค่ครึ่งทาง ในค่ำคืนที่ฝนตกหนักเหนือหมู่บ้านแม่สะเรียง เสียงฟ้าร้องกระหน่ำดังราวกับเทพเจ้ากำลังโกรธเกรี้ยว ใต้เงาแสงไฟสลัวจากกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็ก ชายวัยกลางคนคนหนึ่งนั่งอยู่เงียบๆ ริมตะเกียงเจ้าพายุที่ส่องแสงวูบวาบตามแรงลม ใบหน้าของเขามีแต่รอยแผลเป็นเก่า ตาทั้งสองข้างเต็มไปด้วยความแค้นที่ฝังลึก เขาชื่อว่า ครูแสง อดีตครูประจำโรงเรียนวัดที่ไม่มีใครคิดว่า เบื้องหลังคือเรื่องราวที่ไม่มีใครกล้าเอ่ยถึง ผมเคยไว้ชีวิตมัน ครั้งนั้นที่ป่าห้วยเมี่ยง เสียงของเขาแหบพร่าพูดกับตัวเองราวกับยังมองเห็นเหตุการณ์นั้นตรงหน้า ผมคิดว่าการให้อภัยคือชัยชนะ เขาเงยหน้าขึ้น แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือการสูญเสียลูกเมียทั้งครอบครัว เผากระท่อมกลางดึกฆ่าแม้กระทั่งหมาที่เฝ้าบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าใครทำ แต่เขารู้เขาจำได้ว่า เสียงก้าวเท้าที่ค่อยๆเดินออกจากเงามืดในคืนนั้น เป็นของใคร ชายชื่อ วิชิต ลูกศิษย์คนโปรดที่เคยสอนหนังสือให้ เด็กคนที่เขาเคยเชื่อว่าเป็นเหมือนลูกแท้ๆ ครูแสงหายตัวไปหลังเหตุการณ์นั้น ไม่มีใครพบเขาอีกนานกว่าเจ็ด ปี จนกระทั่งเช้าวันหนึ่ง ในตลาดสดริมแม่น้ำเงา แม่ค้ากำลังขายผักขายขนมจีน มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินเข้ามาซื้อข้าวเหนียวหมูทอด ไม่มีใครจำเขาได้ นอกจากชายอีกคนที่ยืนอยู่ริมร้านขายพวงมาลัย ครูแสง เสียงแผ่วเบานั้นทำให้แววตาแปลกหน้ากระตุกขึ้น เขาหันไปช้าๆสบตากับชายคนหนึ่งที่ใส่เสื้อช็อปเก่าๆมือซ้ายขาดไปทั้งแขน วิชิตยิ้มเย็นๆคิดว่าผมตายแล้วใช่ไหมครับครู ฝูงชนในตลาดยังคงพลุกพล่าน เสียงเจรจาซื้อขายยังดังก้อง แต่เวลาสำหรับคนสองคนนี้ หยุดนิ่ง นายมีหน้ามาเหรอ เสียงครูแสงเยือกเย็นราวกับน้ำค้างที่หยดลงกลางฤดูหนาว วิชิตยกมือที่เหลืออยู่ ยื่นซองสีน้ำตาลมาให้ ในนี้คือสิ่งที่ครูอยากรู้มาตลอดว่าใครอยู่เบื้องหลังคืนนั้นจริงๆ ครูแสงไม่ยื่นมือไปรับ เพียงแต่จ้องหน้าเขานิ่ง ผมไม่ขอความเมตตา แต่อยากให้ครูรู้ว่าครูทิ้งศัตรูไว้ครึ่งทางเอง เสียงฟ้าร้องไกลๆดังขึ้นอีกครั้ง ครูแสงหันหลังเดินจากไป ซองสีน้ำตาลตกลงกลางพื้นตลาดที่เปียกฝน วิชิตยืนอยู่ตรงนั้น ไม่หันกลับไป และจากซอกตึกด้านหลัง เงามืดอีกคนหนึ่งกำลังยืนดูอยู่เงียบๆพร้อมกล้องส่องทางไกลในมือ เขากระซิบเบาๆเริ่มต้นแล้วสินะ เสียงฝีเท้าของครูแสงค่อยๆหายไปในเสียงฝนที่ยังตกปรอยๆซองสีน้ำตาลที่เปียกน้ำฝนเริ่มคลายตัว ภาพถ่ายใบหนึ่งหลุดออกมาจากข้างใน ในนั้นคือภาพของชายในชุดเครื่องแบบตำรวจ ยืนยิ้มจับมือกับนักธุรกิจคนหนึ่งที่คนทั้งหมู่บ้านรู้จักดี แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่า เขาคือผู้ควบคุมเส้นทางส่งยาเสพติดจากชายแดนแม่ฮ่องสอน บนหลังภาพถ่ายมีลายมือหวัดๆเขียนไว้ว่า คืนเผากระท่อมเขาคือคนสั่งการ ครูแสงเดินกลับไปยังบ้านไม้ร้างหลังเก่ากลางไร่ชาที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ บ้านหลังที่เคยอบอุ่น ตอนนี้เต็มไปด้วยเถาวัลย์และกลิ่นชื้น เขาเปิดลิ้นชักเก่าที่ฝุ่นจับหนา หยิบกล่องเหล็กใบหนึ่งออกมา ในนั้นมีรูปถ่ายครอบครัวที่เขาเคยปกป้องไว้ไม่ได้ กับสมุดบันทึกที่เต็มไปด้วยชื่อ ชื่อของคนที่เกี่ยวข้องในคืนนั้น ทีละชื่อ ทีละตำแหน่ง แล้วชื่อสุดท้ายถูกขีดเส้นใต้ด้วยหมึกแดงสองครั้ง พันตำรวจเอกธวัชชัยอินทรวัฒน์ ในเวลาเดียวกัน ที่สถานีตำรวจภูธรแม่สะเรียง พันตำรวจเอกธวัชชัยกำลังนั่งดื่มกาแฟในห้องทำงาน แววตาเขาเรียบนิ่ง ข้างกายคือกล่องเอกสารที่เพิ่งส่งมาจากเชียงใหม่ ข้างในมีแฟ้มปิดผนึก เปิดออกเผยเอกสารบางส่วน คดีลอบวางเพลิงบ้านครูแสงปิดแฟ้มเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ธวัชชัยถอนหายใจ เขาหยิบซองบุหรี่ขึ้นมา แต่ก่อนที่ไฟแช็กจะจุดติด โทรศัพท์สายตรงก็ดังขึ้น สารวัตรครับมีคนเห็นครูแสงกลับมาในตลาด เขาหยุดมือทันที วางบุหรี่ลงบนโต๊ะ แน่ใจเหรอ ครับกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ชัดเจนครับผมธวัชชัยลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังแนวเขาที่ไกลสุดสายตา ถ้าเขากลับมา เขาจะไม่มาเปล่าแน่ ในไร่ชาหลังเก่า ครูแสงจุดตะเกียงเจ้าพายุอีกครั้ง เขาเปิดสมุดบันทึก พลิกไปยังหน้าที่เขาเคยขีดฆ่าชื่อวิชิตทิ้งเมื่อหลายปีก่อน แต่คราวนี้ เขาวาดวงกลมล้อมไว้ และใต้ชื่อของวิชิต มีข้อความใหม่ที่เขียนไว้เมื่อคืนนี้ ศัตรูที่ยังหายใจคือศัตรูที่ยังไม่แพ้ เสียงฝนยังคงตก เงามืดของใครบางคน กำลังเข้าใกล้บ้านหลังนี้อย่างเงียบเชียบ เสียงเท้าเหยียบใบไม้แห้งดังกรอบแกรบ และมือหนึ่ง กำลังค่อยๆดันบานประตูไม้ที่แง้มไว้ครึ่งเดียว บานประตูไม้ส่งเสียงเอ็ดอัดท่ามกลางความเงียบ ตะเกียงเจ้าพายุยังคงส่องแสงไหววูบ ครูแสงนั่งนิ่งไม่หันกลับไป แต่มือข้างหนึ่งค่อยๆขยับใต้โต๊ะ แต่ไปที่ด้ามมีดพกเก่าๆที่ซ่อนอยู่ใต้แผ่นไม้ เข้ามาสิ เสียงเขานุ่มแต่เต็มไปด้วยแรงสะกด เงานั้นหยุดชะงัก ก่อนจะค่อยๆก้าวเข้ามา เผยให้เห็นร่างของหญิงสาวคนหนึ่ง สวมเสื้อคลุมฝ้ายพื้นเมือง ผมยาวเปียๆมัดต่ำ ดวงตาเธอแดงก่ำเหมือนเพิ่งร้องให้มา ลุงแสง เธอกระซิบเสียงสั่น หนูคือหลานของครูเดือนจำได้ไหมคะ ครูแสงชะงัก มือที่จับมีดคลายออกช้าๆครูเดือนเธอยังอยู่หรือเปล่า หญิงสาวก้มหน้า แม่เสียแล้วค่ะปีที่แล้ว แต่ก่อนตายแม่ฝากซองนี้ให้ลุง เธอยื่นซองสีเหลืองซีดๆที่ปิดผนึกไว้อย่างดี บนซองเขียนด้วยลายมือหวัดๆถึงที่แสงถ้าความจริงยังหลอกหลอนที่อยู่ มือครูแสงสั่นเล็กน้อยขณะรับซองมา เขาเปิดช้าๆข้างในคือจดหมายหนึ่งฉบับ กับภาพถ่ายขาวดำใบเก่า เป็นภาพของครูเดือนตอนยังสาว ยืนอยู่กับชายอีกคนผู้ชายที่เขาจำได้ทันที ชัย เขาพึมพำ มือกำจดหมายแน่น เนื้อความในจดหมายนั้น เปิดเผยความลับที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ชัยอดีตคนรักของครูเดือน คือสายลับที่ถูกฝังตัวในเครือข่ายค้ายา และคืนที่กระท่อมถูกเผา ชัยคือคนที่พยายามช่วยครอบครัวของครูแสง แต่มีใครบางคนหักหลังจากด้านใน ชื่อของคนที่หักหลัง เขียนอยู่ในท้ายจดหมาย ด้วยหมึกแดงจางๆ ธวัชชัย ลมหายใจของครูแสงขาดห้วงไปชั่วขณะ หญิงสาวมองหน้าเขา แม่บอกว่าถ้าลุงรู้ความจริงอย่าปล่อยให้มันจบแบบเดิม ตะเกียงเจ้าพายุสั่นไหว แสงไฟในดวงตาของครูแสงกลับมาอีกครั้ง เขาลุกขึ้น หยิบกล่องเหล็ก หยิบรูปทั้งหมดออกมาเรียงบนพื้น จับชื่อทั้งหมดเชื่อมโยงกันเหมือนแผนที่ จากมุมห้อง เธอถามเบาๆลุงจะทำอะไร ครูแสงเงยหน้าขึ้น เสียงของเขานิ่ง เยือกเย็น ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยศัตรูไว้แค่ครึ่งทางอีกแล้ว ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นนอกรั้วบ้าน เป็นเสียงรถมอเตอร์ไซค์สองคัน หยุดอยู่ไม่ไกลจากประตูรั้ว ไฟฉายกวาดผ่านหน้าประตูไม้ที่เก่าและซีดจาง แสงสะท้อนจากตะปูเก่าทำให้หนึ่งในชายชุดดำชะงัก มันอยู่ข้างในแน่ เสียงกระซิบผ่านเครื่องสื่อสารไร้สาย อีกคนพยักหน้า มือขวาหยิบปืนพกออกจากเอว เดินช้าๆเข้าใกล้ประตูที่ปิดไว้เพียงแง้ม ภายในบ้าน ครูแสงส่งสัญญาณให้หญิงสาวเงียบ เขายื่นมือหยิบกระป๋องแป้งเด็กที่วางอยู่มุมห้อง ในนั้นซ่อนดินปืนและฟิวส์จุดระเบิดที่เขาประดิษฐ์ไว้เมื่อหลายปีก่อน ทุกอย่างเตรียมไว้แล้วตั้งแต่วันแรกที่เขาตัดสินใจกลับมา เขากระซิบเบาๆถ้าฉันบอกให้หนีหนีไปทางหลังครัวเข้าโพรงใต้พื้นไม้ หญิงสาวพยักหน้าน้ำตาเริ่มไหลอีกครั้ง เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆบานประตูเริ่มถูกดันช้าๆเสียงเอียดของบานไม้ดังขึ้นอย่างชัดเจน ครูแสงย่อตัวลง ถือสลักระเบิดไว้ในมือแน่น ทุกวินาทีช่างเนิ่นนาน และเพียงพริบตาเดียว บานประตูก็ถูกเปิดออกเต็มที่ ชายในชุดดำคนแรกก้าวเข้ามาอย่างมั่นใจ แต่กลับพบเพียงไฟตะเกียงวางอยู่บนโต๊ะ ไม่มีใครในห้องนั้น เฮ้ยไม่มีใคร เสียงระเบิดแสตนกันชั่วขณะ ไม่ใช่ระเบิดจริงแต่เป็นเพียงแสงแฟลชแรงสูง พุ่งออกจากมุมห้องใส่หน้าชายทั้งสอง พวกเขาล้มลงด้วยความตกใจ ในขณะที่ครูแสงพุ่งออกจากเงามืด หมัดหนึ่งซัดเข้าที่ขากรรไกรของคนแรก อีกคนพยายามยกปืนขึ้น แต่ถูกหญิงสาวใช้ไม้ไผ่ที่ซ่อนอยู่ตีเข้าต้นคอ ร่างทั้งสองล้มแน่นิ่ง ครูแสงหายใจหอบถี่ เราไม่มีเวลาพวกมันต้องรู้แล้วว่าฉันกลับมา หญิงสาวถามเสียงสั่น เราจะไปไหนต่อคะลุง ครูแสงมองออกไปยังความมืดนอกหน้าต่าง กรุงเทพ เราจะไปเจอคนที่เหลือที่เคยถูกธวัชชัยล้างแค้น หญิงสาวชะงัก ยังมีคนอื่นอีกเหรอคะ เขาพยักหน้า มีมากกว่าที่เธอคิด ก่อนจะเดินออกจากบ้าน ครูแสงหยุด หันกลับไปมองห้องที่เคยเป็นความทรงจำ ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกันเดือน จากเงาไม้ใหญ่ใกล้รั้ว ชายคนหนึ่งกำลังถือกล้องบันทึกภาพทั้งหมดไว้ เมื่อเขากดหยุดบันทึก พร้อมส่งข้อความสั้นๆผ่านมือถือ ขั้นตอนที่หนึ่งสำเร็จแล้ว เสียงจิ้งหรีดดังแผ่วๆกลบความเงียบหลังฝนหยุดตก ภาพในจอมือถือยังค้างอยู่ตรงใบหน้าของครูแสง แววตาแข็งกร้าวดื้อรั้นและเต็มไปด้วยไฟที่ยังไม่มอด ชายที่แอบถ่ายอยู่ใต้เงาไม้ ชื่อของเขาคือปกรณ์ อดีตนักข่าวสายสืบสวน ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปิดปากเพราะขุดคุ้ยคดีค้ายาข้ามแดน เขาเคยพยายามเปิดโปงธวัชชัย แต่กลับถูกไล่ออกจากวงการ ถูกขู่ฆ่าจนต้องหายไปจากสังคม วันนี้เขากลับมา เพราะเขาได้รับจดหมายที่ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงแผนที่สู่ไร่ชาร้าง และข้อความเพียงประโยคเดียวว่า ความจริงกำลังกลับมา ถ้าแกยังกล้าจะเดินเข้าไปเจอ ปกรณ์กดส่งวิดีโอไปยังอีเมลที่เข้ารหัสไว้ลับสุดยอด ปลายทางคือผู้หญิงคนหนึ่ง สุภาวดี อดีตผู้ช่วยอัยการที่ถูกบังคับลาออกหลังคดีค้ายาล่มลงกลางศาล เธอเปิดไฟที่มุมโต๊ะ เห็นภาพวิดีโอสั้นๆ ภาพของครูแสงและหญิงสาวที่เดินออกจากบ้าน เธอถอนหายใจ หยิบแฟ้มเอกสารหนาเตอะขึ้นมา บนหน้าปกเขียนว่า Operation ห้วยเมี่ยง ข้างในเต็มไปด้วยภาพถ่ายใบบันทึกหมายจับที่ไม่เคยถูกออก ชื่อของตำรวจทหาร ข้าราชการ และชื่อหนึ่งที่ถูกวงกลมด้วยหมึกแดง ธวัชชัยอินทรวัฒน์ เธอยิ้มอย่างเยือกเย็น ถึงเวลาชดใช้แล้ว อีกด้านหนึ่ง บนถนนสายเล็กนอกตัวเมือง ครูแสงขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆพาหลานสาวซ้อนท้าย ท่ามกลางสายลมเย็นของค่ำคืน เขาเงียบ แต่ในหัวเต็มไปด้วยความทรงจำ เสียงหัวเราะของลูกชายเขา กลิ่นกับข้าวของเมีย ความสุขธรรมดาที่พังพินาศในคืนเดียว หญิงสาวกระซิบ ลุง ถ้าพวกเขารู้ว่าเราจะไปหาคนอื่น พวกเขาจะไม่หยุดแน่ใช่ไหมคะ ครูแสงตอบโดยไม่หันกลับ ใช่ และเพราะงั้นเราต้องลุกก่อนที่พวกมันจะย่ำเราอีก ข้างทาง ไฟหน้ารถสาดผ่านป้ายไม้เก่าๆ วัดป่าบ้านหลวง สามกิโลเมตร เขาเลี้ยวเข้าไปทันที เพราะที่นั่นมีชายชรารูปหนึ่ง อดีตพระนักสืบที่เคยร่วมมือกับเขาเมื่อสิบปีก่อน และเขาเชื่อว่า ชายชรานั้นยังจำทุกอย่างได้ แต่ในเงามืดหลังป่าไผ่ กล้องอีกตัวหนึ่ง ติดตั้งไว้บนต้นไม้ กำลังถ่ายทอดภาพการเดินทางของครูแสงแบบเรียลไทม์ ตรงไปยังห้องลับแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ซึ่งชายคนหนึ่งนั่งมองจอ สีหน้าเรียบนิ่ง ก่อนพูดเบาๆกับคนข้างๆเรียกหน่วยกวาดล้าง ไม่ให้มันรอดไปถึงกรุงเทพ คราวนี้ต้องไม่มีโอกาสลุกขึ้นอีกแล้ว มอเตอร์ไซค์เก่าจอดสนิทหน้าประตูวัดกลางหุบเขา วัดป่าบ้านหลวงเงียบสงบ ท่ามกลางเสียงลมหวิวของไม้ไผ่ไหวต้องลม ครูแสงก้าวลงจากรถ หันไปมองหลานสาว รอที่นี่นะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้ขี่รถกลับแม่สะเรียงทันที หญิงสาวพยักหน้าแม้ในใจจะสั่นกลัว แต่เธอรู้นี่คือสิ่งที่ลุงเธอแบกมาเกินครึ่งชีวิต และวันนี้เขากำลังจะวางมันลง ในศาลาวัดเก่า ชายชราในจีวรสีหม่นนั่งนิ่งอยู่หน้าพระพุทธรูป เขาลืมตาขึ้นช้าๆเมื่อสัมผัสถึงก้าวย่างของคนที่คุ้นเคย ในที่สุดเจ้าก็กลับมา ครูแสงพนมมือแล้วนั่งลงเบื้องหน้า แสงแดดยามเช้าส่องลอดช่องไม้ทำให้เห็นชัดว่า เขาแก่ลงมาก แต่แววตายังเหมือนเดิม ผมพร้อมแล้วครับหลวงพ่อ พระชราพยักหน้า ก่อนจะเลื่อนห่อผ้าสีดำมาเบื้องหน้า ข้างในคือเอกสารสำคัญ รายชื่อผู้เกี่ยวข้องกับคดีห้วยเมี่ยง คลิปเสียงลับ หลักฐานที่ถูกซ่อนมาตลอดสิบปี และสุดท้ายพินัยกรรมฉบับหนึ่ง ที่เขียนด้วยลายมือของชาย ชายผู้สละชีวิตในคืนนั้นเพื่อความจริง นี่คือจุดจบของอดีตและจุดเริ่มต้นของความยุติธรรม ครูแสงรับห่อผ้าไว้แน่น เสียงฝีเท้าของหลานสาวดังขึ้นเบาๆเธอเดินเข้ามาพูดเสียงสั่น ลุงพวกมันมาแล้ว ครูแสงหันไป แต่ก่อนที่เขาจะพูดอะไร เสียงรถกระบะหลายคันก็จอดห่างจากวัดไม่ไกล ชายชุดดำพร้อมอาวุธพุ่งออกจากรถ กระจายกำลังปิดล้อม เสียงประกาศจากโทรโข่งดังขึ้น ครูแสงส่งตัวและหลักฐานออกมาเดี๋ยวนี้ พระชราหลับตา กล่าวเบาๆถึงเวลาเผชิญหน้าแล้วแต่จงจำไว้ ศัตรูที่พ่ายแพ้คือตัวตนในใจเจ้าเอง ครูแสงลุกขึ้น ใบหน้าของเขาสงบ เขาหันไปบอกหลานสาว ถือซองนี้ไว้แน่นๆส่งให้สุภาวดีด้วยมือของเธอเอง แล้ววิ่งไปที่ทางหลังวัดทันที แล้วลุงล่ะคะ ลุงจะอยู่ที่นี่เพื่อให้เวลาพวกเขาไม่ถึงเธอเร็วเกินไป เขายิ้ม เป็นรอยยิ้มที่เธอไม่เคยเห็นจากลุงคนนี้มาก่อน อ่อนโยน ปลดปล่อย และอิสระ เสียงปืนดังขึ้น หลานสาวหันวิ่งสุดแรงพร้อมซองเอกสารในมือ ข้างหลังเธอ เสียงตะโกนปะทะกันดังถี่ขึ้นเรื่อยๆแสงแดดยามเช้าทาบลงบนเส้นทางดินแดง ที่ทอดยาวออกไปสู่กรุงเทพ สู่ความจริงที่รอการเปิดเผย และเสียงสุดท้ายที่ยังดังก้องในหัวของเธอ คือเสียงของลุงแสง อย่าทิ้งศัตรูไว้แค่ครึ่งทาง แต่ก็อย่าลืมให้อภัยตัวเองด้วย แล้วทุกอย่าง ก็เงียบลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของความจริง ที่กำลังจะถูกส่งต่อสู่โลกภายนอก